สวัสดีครับผมเป็น caster ผมนะวันนี้อยู่เกม Overwatch ดูมากเกินไปฉลองที่ Overwatch ได้ Game of the Year สองพันสิบหกของผมนะได้รางวัลไปแล้ว วันนี้เราจะมาดู map ใหม่ของ Overwatch Oasis ครับผมนะนี่ ผมจะมาสำรวจว่า map นี้มีอะไรบ้างซึ่งผมยังไม่ได้เคยดูเลยนะ ผมก็มาสำรวจครั้งแรก map นี้อัปเดตมาเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ พี ที อาร์ เท่านั้น ดังนั้น นี่ยังไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์จริง แล้วก็ด่านนี้ผมตั้งแต่ เอ ไอ เลยนะนะ ทุกท่านจะไม่ต้องด่า เฮ้ยพี่ มึงมัวแต่สำรวจด่านไม่ไปช่วยเพื่อน ด่านนี้คือผมตั้งคอมมาสู้กันเองครับผมเพื่อที่ผมจะได้เดินสำรวจด่าน ดังนั้นไม่เกี่ยวกับใครเด้อ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นครับผม โอเค งั้นเราก็มาค่อยๆชมความงามของด่าน Oasis นี้กันดีกว่า มันดูสวยงามอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าจะเป็นด่านที่เราต้องไปยึดจุดตรงกลาง พวกนี้ก็ยึดกันไปโอเค ปล่อยคอมมันสู้ไปผมนะ ถ้าเกิดมันเป็นด่านอย่างนี้มันน่าจะมีสาม สามแบบ ด่านสามแบบของ Oasis แต่นี่คือส่วนแรก โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะผ่านก่อน มาดูส่วนที่สองของ Oasis กันบ้าง นี่ มันคล้ายๆห้างสรรพสินค้ายุคใหม่ป่ะ ตรงเนี้ย เฮ้ยเว้ย
I'm guessing there's no chance we can take care of it quietly, is there?
ใช่ไหม เนี่ย มันเหมือนตรงกลางของห้างสรรพสินค้าไม่ดิ เหมือนหรือจะเหมือนโรงแรมก็ได้นะ โคตรอลังการอะผมชอบมากรายละเอียดอะ น่าจะสนุกแน่นอนตอนนี้เข้าเซิร์ฟจริงครับผม อย่างที่บอกไปนี่คือเซิร์ฟ พี ที อาร์ อลังการงานสร้างนี่เออโรงแรมนะเนี่ยโรงแรมแล้วมีกระเป๋ารับพนักงานไอ้รับแขก นี่คือโรงแรมแล้ว แล้ว map นี้ครับผมนะ ผมได้ยินข่าวลือมาว่า map นี้มันมีรถวิ่งไปวิ่งมาเว้ย <laughs> นี่ครับผม เราเราวิ่งเข้าไปได้เหรอตรงนี้มันคือที่กันอะไร กันไม่คนเข้าไปใช่ไหมเออ แต่ว่า map นี้มันมีรถวิ่งไปวิ่งมาด้วยเว้ย แล้วถ้าเกิดเราวิ่งไปขวางหน้ารถ เราจะโดนชนตายเว้ย <laughs> เนี่ยผมชอบ map นี้มากเลย สมมติรถมาเราต้องกระโดดหลบให้ได้โอ้ย เมื่อกี้ผมขึ้นรถได้ด้วยอ่ะ โอ้ เมื่อกี้กระโดดขึ้นได้อ่ะมันกระโดดขึ้นไปบนรถได้เหรอ เฮ้ยถ้าเกิดขึ้นรถไปเป็นไงวะ ตอนนี้ให้มันหายก่อนโว้ยแอกทำ challenge กระโดดข้ามรถกันดีกว่าผมนะ ว่าเราจะหลบรถกันได้กี่คัน มา คันที่หนึ่ง เอ้โอเคมา เริ่มได้เลนนี้ หนึ่ง มา กระโดดเลย โอ้ โดดได้ไงวะ ไม่ให้โดนชน ดูที่ผมจะอยู่ได้นานแค่ไหน <laughs> มา โอ้แอก มาเพราะกิจกรรมสองรอบจุ๊บจุ๊บโอ้ รถฮอกไปไหนวะน่ะเฮ้ยรถฮอกรถฮอกไอ้เวน มึงทำอะไรวะน่ะโอ้โห รถชนศพกระเด็นไปนู่น ศพรถฮอกโอ้โหไม่เหลือครับผมมาผมจะให้ซอมบ้า ไปโดน
Beacon in place.
ไม่โดน เวเลยเอาใหม่ใหม่ชิบชิบชิบเอ้ยหลบหลบหลบโอ้ยเกือบโดน มา ผมจะพยายามปาให้โดนบนหัวรถแล้วรถฮอกมึงทำอะไรวะน่ะเอา มึงนี่หมาถนนตามชื่อผมเคยล้อชื่อแม่งว่ารถด็อก มึงเป็นหมาถนนหรือไงเอาชนนะไม้รถชนเฉียวเข้าไปอ่ะสนุกไหมนะมึงโอเคผมจะปาตรงหน้าเลยกันปา มึงไปยุ่งกับพวกนู้นไปมึงอย่ามาเดินข้ามถนนมึงก็ตายหรอก ตั้งป้อมปืนขวางรถไว้เลยครับผม มา เอา โอ้โหเละเป็นโจ๊ก Holy shit รถแม่งแรงจริง วางอีก เออ ป้องเละเลย เออ เออ งั้นเปลี่ยนชื่อคลิปนี้จากการสำรวจ Oasis กลายเป็น challenge หลบรถเล่นดีกว่า <laughs> เทรเซอร์นะ จะล็อกหลบรถ มายืนอยู่ หลบซ้าย โอ้โห หลบขวา โอ้ยแอกแอกแอก challenge หลบรถ เดี๋ยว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 โอเคมา หลบซ้าย หลบขวา โอ้โห ยังเร็ว ได้อยู่ หมด หมด skill แล้วกูตายเลย ก่อนการจังหวะดีๆ แล้วก็ให้เมย์เดี๋ยวขอห่างๆหน่อยจะมีเวลา เออ นี่แหละ ขึ้นไป อุ้ย มันหล่นมาได้ไงวะเมื่อกี้ รถมันก็เร็วเกินมา จุ๊บจุ๊บ มึงแว้นนะใช่ไหมผมจะวางกับดักแล้วก็วางระเบิดระเบิดใส่รถดูดิจะเป็นไง เดี๋ยวดิ เฮ้ย ขอมึงอย่าพึ่ง เวนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยคือตุ้ม อ๋อ กับระเบิดจะโดนเหยียบแตกก่อนเวรกรรม มันแย่หน่อยที่มันเป็นแค่ด่านตะลุมบอล ผมอยากให้เป็นด่านเหมือนด่านเข็นรถอะเออ แต่นี่คือด่านตะลุมบอลแต่ว่าออกแบบมาได้สวยมากเลยอะ มีที่นั่งด้วย <laughs> ว้า แล้วดูผสมผสานกับธรรมชาติ มันช่างเป็นอะไรที่น่าสุนทรีซะไม่มีอะ แล้วดูเรือเรือนี่มันโห ปีกหลังเรือนี่อลังการงานสร้างจริง ปาเป็นฝั่งข้าม อ้าว ชิบหาย ปะโท มันมีเหวตรงกลางก็ไม่บอก ผมว่าจะปาข้ามไปซะหน่อย <laughs> แม่งเลย เห็นมีกำแพงกั้นลงมา อ้าว ชิบหายเหว <laughs> งั่งเลยกู ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งป่ะ อ๋อ เหมือนกัน โห เนี่ย คือถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมึงหายหนุนมึงเอ้ย โดนเต็มๆอ่ะ ลองวิ่งไปสุดถนนที่มันจะมีอะไร อืม ดูถนนด้วย ไป เอ้ย เฉย ไปด้านนู้นดีกว่า ถนนรถโคตรเยอะ วิ่งไปตรงกลาง รอดไหมอ๋อไปไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อ มันสุดได้แค่นี้ โอ้ย แงก มึงคอมมึงพิมพ์ จี จี ด้วยเนี่ย <laughs> เยสเพจ มึงนี่แนวจริง แต่แน่นอนว่า Play of the Game ต้องเป็นคนเว้ย